มาครับมื้อนี้มาพ้อเห็ด ผึ้งเหลืองครับผม
สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนครับมื้อนี้อยู่กับบ่าวคอมเซียนอีสานเนาะครับ
นี่ครับ
มื้อนี้สิพามาเก็บเห็ดเผิ้งครับผม มาครับไปเก็บเห็ดกันครับ ตามไปกันเลย
ครับหาต่อครับผม มาครับมาพ้อเห็ดอีเหลืองหน่อยครับผม นี่ครับ นี่ครับเห็ดผึ้งหวายครับ
โอ้ยเนาะ มันออกมันก็มีหมู่มันเลยเนาะ
มีหมูที่ผลแตกไว้ล่ะ
โอ้ ตัวเหลือเขาตัวนี้
แมน นี่ครับขอเห็ดผึ้งเขาครับผม
ได้แล้ว
อู้เห็ดผึ้งเขาใหญ่ตัวล่ะ เห็ดผึ้งเขาใหญ่เห็ดผึ้งขาขนครับผม
เราบ่ทันเห็นเนาะ โอ้ยตัวก็ได้หลายแน่ระเบิด ไม่
นี่ครับเห็ดผึ้งเขาครับผม ผึ้งเขาน้อยครับผม
เฮา
ผึ้งเขาน้อยกับผึ้งเขาใหญ่สิแตกต่างกันนะครับ
ขึ้นมาตัว
หลังสีออกสีแดงคือกันแต่ว่า ขาสีขนก็บ่ขนครับผึ้งเขาน้อยขาสีบ่ขนครับ นี่ครับความแตกต่าง นี่คือผึ้งเขาใหญ่นี่คือผึ้งเขาน้อยครับผม
เห็นแต่เห็ดเขาเคลียร์ลงแถวน่ะ
ครับ นี่ครับพอเห็ดผึ้งขาลายครับผมเนตรผึ้งหวาย ดอกสวยครับผม เอา นี่ครับเห็ดขอบแป้งครับผม ฝนยังบ่นำครับผม ถ่าฝนครับ นี่ครับ ทั้งพี่ทั้งพี่ นี่ครับมาพอให้ข้าราชครับดอกหนึ่ง ปกติเห็ดตรงนี้สิออกแล้วครับแต่ ไฟใหม่ครับผม ก็เลย ออกดอกคือๆครับ มื้อนี้ยังบ้านหมานครับผม ครับ หาต่อครับผม นี่ครับพอแล้วครับเห็ดเปลืองข้าราชครับผม ครับนี่อีกดอกหนึ่งครับ ครับเก็บครับ ตาชานั่น นี่ครับสองดอกสวยๆครับผม
ครับ กระตาหน่อยครับผม เบิ่งเห็ดดอกนี้ครับ ฟังเสียงกันครับฟังเสียง บ่แก่นะครับ ครับผม หาต่อครับผม เก็บเห็ดดอกนั้นก่อน
กูอยากถามว่ามึงขัดแล้วบ่ ถามบักเอซี่
อะไร
มึงขัดแล้วบ่
ถ่ายเห็ดอยู่ วิ่งมาตัดขาเห็ดให้แน่นี่
เอาอีกแล้วบ่ไอ้เหี้ย
นี่ครับผม
กูโมโหน้ำมันดอก
บ่บ่เห็ดเองก็ได้ นี่ครับผมดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่งครับผม
หาคนที่ เอ้าไม่กูดิกูนี่
นี่ครับ นี่ครับ มาครับมันมานครับมื้อนี้ ครับผม ขอให้เปิดเขาหน่อยครับผม นี่ครับผม เฮ็ดนี่ตีราคาแพงแห้งครับผม อะไรที่สุดครับ นี่ครับผม เฮ็ดมื้อนี้ตะแกงครับผมแต่ว่าบ่ได้หลายครับ ป๊าดพี่น้อง ตกใจเว้ยครับ ว่าแต่เฮ็ดปวกแล้วครับผม คุณครับ ว่าแม่นเสย ครับ ไปครับหาเบิ่งต่อครับผม อืมพูนครับ ว่าแต่เฮ็ดปวกครับผม นี่ครับพอเห็นหมากดอกนึงครับผม นี่ดอกนึงครับผม หักจ่อย พออีบ่ ไปพี่น้องครับ พอเห็ดเผิ่งเขาเงาหนึ่งครับผม แต่มันคือว่ามีดอกแล้วครับผมดอกไปใส่เบิดบัด นี่ครับ เอาแต่ขาก็ได้ครับผม หืม แป๊บแป๊บแป๊บ นี่ครับผม ตัวดอกอยากสีจอยเนาะครับผม ครับหาต่อกันครับผม ครับผมมาพอให้เปิ่งเขาดอกหนึ่งครับผม สองดอกครับว่าแต่ดอกหนึ่งฮะ เดี๋ยวแกให้เปิ่งเขาก่อน นี่ครับดอกหนึ่ง ดอกสองครับผม เฮ็ดนี่สิ คันเก็บผู้เดียวสิได้ปลายขาน้ำกลนเนาะครับ แต่คันมีคนเก็บ ก็สิให้เขาปลายขาครับ ครับผม มื้อนี้ได้เฮ็ดร่วมสวยอยู่ครับแต่ว่า บ่ได้หลายครับ หาต่อเรื่อยๆครับผม
ฮะเจ้าอย่างที่ย่างที่ไหนเอามาหาทางกัน
หาทางแล้ว นี่ครับ
หมุนมาออกเกือบมองเก้าตัว
ที่ขี้กระเดือนครับผม แกงแซ่บครับ นี่ครับผม ไอ้เผืองข้าลาครับ ครับปลาค้าครับผม ครับผม
ทำกันได้ได้
นี่ครับมาพอเฮ็ดหนางัว หนางัวหนางั่งหรือว่าเฮ็ดอันคังครับผม ครับ คันเฮ็ดนี่เริ่มออกกับสีเฮ็ดลังแหล่เนาะครับออก เฮ็ดเพิงแง่ครับผมหรือเฮ็ดหัวลิง ครับ หานำกันเด้อครับพ่อพี่น้อง ครับนี่ครับผม ให้พี่น้อง
มาขอของดี
ห้องลั่นป่าเลยครับผม โอ้ สั่นไปเลยครับดีใจแห้ง
คุณครับคุณครับขอบคุณโอ้ขาทอดขาทอด
นี่ครับ โอ้
แขนนิดหน่อย
นี่ครับโอ้ มาพอ มาพอห้องป่าแตกเลยครับผม โอ้ยนะครับ พี่ครับผม ดอกนี่ท่อแขนครับผมอู้ครับผม ห้องดินตายเลยครับผม
ใครมัน เล่นออมป่า
เต้นออมปลาเลยครับ เฮ้ยพี่น้อง นี่ครับผม
เอาเสือนไว้ได้หลาย กำลังออกปีเหล็กเลย
บ่เป็นปีแรกดอกออกหลายปีแล้วแต่ว่า คือเขาเก็บเนาะครับ แล้วมันออกมากะได้ต้องมีเพื่อนพอครับ
โอ้กำลังเสียครับกำลังเสีย
นี่ครับผมโอ้ ฟอดออมปลาเลยครับผม ห้องจนแบบผีครับ
ใครใครหน่อยใครหน่อยมันบอกได้นี่ใครหน่อยมันได้ใช่
กลัวไก่ปลากับบ่อยู่นะกูว่า
เอ๊ะทำไม
พอลูกเยอะครับ
เฮ้ยอย่ากินลงเลยแห้ง
อืม
ไข่ลายแห้ง
อ๋อ
โอ้ยครับ จู้ขวนครับผม นี่ครับผม
โอ้ยกำลังเสีย เสียก็งามเลยว่ะ
นี่ครับผม นี่ครับปลาครับผม
เฮ้ยเดี๋ยวคือขอก่อน
ห้องลั่นปลาเลยครับผม
ขอก่อนขอก่อน
โอ้ยดีใจแห้งครับ เฮ้ยฟันกล้องเอาแม่
เดี๋ยวหันกล้องเอาไหมตื่นเต้นแน่มือสั่น
โอ้ยครับ ดอกมีแต่รุ่นทอแขนครับผม วันนี้เจอของดีครับหมาเนี่ยโอ้ดีใจแห้งครับผม สั่นไปเลยครับ
งดก่อน โอ้ ข้าว
โอ้
โอ้ย
นี่ครับผม โอ้ครับผมดอกนี่ สำคัญหานนะครับ โอ้ครับผมปาดปาดตัวไข่ตัวจุ่มกัน
บาดเครื่อง
มาปาดขานี่เออ นี่ครับผมมาเห็นไหวว่าแต่บ่แมนครับผมมามือนี้ บานแบบ
คนคนมันนี่ก็พานกินเนาะ
สวดขึ้น เพิ่นกับพ่อแน่ใจนะครับนี่ ลังเห็ดละโงกครับผม
โอ้
โอ้ดีใจแฮง ครับผม
ไม่หรอก
นี่อีกสองไข่นี่ดิ
นี่ไปจังปลาต้องกัน
เอาตัวนี้ก่อนบ่
อืม ไม่มีหมู
นี่ครับ
หมูเลยเว้ย
โอ้ยครับ เดี๋ยวได้ถ่ายรูปไปก่อนจะต่อไปยังนี่ครับผม
เดี๋ยวว่ามีจักเสียก มีจักเสียกนั่งเหรอ
เอาเก็บเก็บ เก็บครับผม โอ้ยครับผมของใหญ่
โอ้ เอ้ย
อุ้ยฟันเห็ดข่อย
หนึ่งเลยครับ
โอ้ครับ <laughs> ฟอดผมฟอดอ้อมปลาเลยไหมครับดีใจแห้ง
ปาดมวนขนาด
นี่ครับผม
โอ้
ครับผม
ล้อหลุม
เจอของดีครับผม สุดยอด นี่ครับ โอ้ยครับใหญ่แห้งครับผม
โอ้
ตัวบแกน
น่าจะว่าอยู่ โอ้
โอ้ยครับทอแขนครับผม
ย กำปั้นกำปั้นเดี๋ยวก็กำปั้นเลย
โอ้ครับผมใหญ่แห้ง เต้นอ้อมปลาเลยดีใจแห้งครับผม
บ้านเฮา
ห้องจนผีปลาตื่นเบิดนะครับ
บ้านเฮาบ้านเฮาบ่ค่อยมีให้เก็บเนาะ
นี่ครับโอ้ยพี่น้อง นี่ครับนี่นี่อีกรอบนึงครับผม
ตากา
จิ้มครับจิ้ม มาครับพี่น้องเก็บน้ำกันครับผม โอ้ยดีใจแห้ง แล้วแต่เฮ็ดละโงกเหลืองมันพอครับนี่ครับบาวบิ๊กเป็นผู้ป่านะครับ วันนี้มีลูกน้องมานำผู้หนึ่งครับผม น้องพีครับผม ได้ลูกน้องใหม่ผู้หนึ่งครับ เก็บเอาเฮ็ดดอกนั้นนั่นน่ะ อยู่หันน่ะ
เฮ็ดดำมึง
นี่ครับผม นี่อีกครับ
โอ้เท่าเลย
ไหนใช่ล่ะ
เท่าแล้วครับ
โอ้ยังมีอยู่ตอน
เบิด
เออเก็บเอาเลยเก็บเอามึง
ครับก็ต้องเสียบ ก็ต้องเสียบ
โอ้ยดีใจแฮง นี่ครับผม
ต้องไปต้อง
ได้เลี้ยงดอกให้เบิ่งนะครับ หมู่เดียวครับผม
หาไปแล้ว
ดีใจแห้ง
โอ้เฮ็ดคาลายเผา
นั่นบ่บิ
นี่ครับผม
โอ้ยเอาไปไหนเลย
มันขาดก็ไม่
อ่ะ
เออ
ดีใจแห้ง ครับผม แย่งไฟมาในพี่ เออแย่งแย่งข้างๆเจียงสัน เดี๋ยวเดี๋ยวสิทาย
โอ้ยสุดยอด
สุดยอดเฮ็ดครับผม โอ้ยพอหมูใหญ่สิแบบ ตื่นเต้นแห้งครับผม
ผมจะตายแล้ว
ผมฟอดออมปลาเลยครับผมครับเก็บใส่กระตาครับผม
ว่าจะอีหยังว่าจะพอสิเก็บอีหยัง
แม่งกูก็ว่าแต่มันบ่ ห้องห้องเอา
มันจะงอกคือ
เก็บใส่กระตาครับผม สั้นเบิดครับผม โอ้ยครับผม มือนี้มือไม้ครับผม โอ้ยดีใจแห้งครับ
แม่งเออป่าไปบิ๊กหาต่อ
ฮ่าฮ่าฮ่าเพื่อพอเฮ็ดละโงกเหลือง
แม่งกูก็ว่าแต่ กูก็ว่าแต่มันเป็นหาอย่าง
โอ้ยปลาเทาได้สิหูหอมเห็ด
นี่ปาดอีกเนี่ยบิ๊ก นี่สองดอกยังมันปาด
ปลาเทาที่สิหูหอมเห็ด
ไข่ใหญ่แห้งครับผม
ปลาเทาเนาะมันเก็บตั้งแต่อืม ปาดมันก็ไข่อันนั้นอยู่
เขาก็ไปหาเฮ็ดอีเหลืองปกเทิงตี ใหญ่คนหัวครับผม
มาป่านนี้มันไม่ค่อยออก มันก็แปรล่ะคนเหยียบ
นี่ครับ ปาดออกหลายๆสิบ่ได้กินดี
ปาดมันก็ปาดให้พออีกว่ะ
นี่ครับ <laughs> หมาเนี่ยครับ ครับหาต่อครับผมเพื่อพออีกจักหมด พอให้เพิ่งเขาครับผมออกจากเฮ็ดละโงกมา
โอ้ยอันเจ้าพญามันกอดไว้เลยครับ
โอ้โหเจ้าของทีเพื่อนครับรุนแรงจริงๆครับผมเอาเก็บครับ
โอ้เอาเพิ่นออกก่อน
มามันมวนน้ำกันนะครับอย่าตอดข่อยเด้อ
อย่าตอด
นี่ครับผมดอกหนึ่ง
โอ้ยดอกงามเลยครับ
งามครับขาเงาให้ครับอุ้ยตกใจขี้กือ
โอ้ย นี่ผึ่งต้องแดงนะครับตัวนี้เขาเห็นแน่
นี่ครับสอง เห็ดตองแดงเนื้อเห็ดผึ่งเขาครับผม เป็นเห็ดที่อร่อยที่สุดและราคาแพงที่สุดครับผม ขันออกก็คืออุ้ยสันครับผมขันออกคือมือแรกเบิดครับ
สันพอ
มือแรกมือสองเบิดนี่คือ
สันพอเฮ็ดละโงก
พอเห็ดละโงกสันครับอู้
เฮ้ยเฮ็ดจัง เฮ็ดแบบ
เพิ่งเขา
เอาเพิ่นเขาอยู่
ให้เพื่อนครับผม โอ้ดีใจแห้ง ครับผม ครับน้องพี่พอเฮ็ดคาไล่ครับผม เอาครับเก็บครับ มันหมาน้ำกันครับพี่น้องมาเก็บน้ำกันเด้อครับ นี่ครับ
ว้าเริ่มแรกไม่ได้แก่ถึงแค่หิน เราจะเห็นดอกเสียข้างหลังมึง
นี่ครับผม อู้เห็ดน้องพี่งามแห้งครับ นี่ครับ อู้เห็ดเผิงลินหมาดอกนี้ครับงามแห้ง ครับผม อู้ยครับดีใจมันเศร้าอยู่เต้นออมปลาครับมิตรซ้ำแขนนี่ครับ นี่ครับพอให้ข้าไล่สองดอกครับผม
อืมครับดอกนี้งามอ่ะ
นี่ครับ
โอ้ยงามเลย เอาดอกนี้ก่อน โอ้
เอามาวางใส่มือเดี๋ยว นี่ครับ
โอ้ยหักมัน อยู่ได้หักกันต้นไม้
ครับผม ดอกอ้วนงามไหมครับ ปาดอีกเนี่ย
โอ้ยนะ
นะครับ นี่ครับผม
นี่ดอกนึง
ดอกอ้วนๆครับผม นี่ครับอู้สุดยอดให้ครับผม ข้าวใส่กระตาครับเอากระตามา
สั่นมาเศร้าอยู่มันนี่สั่นไปเฮ็ดละโงก
เบิ่งเห็ดหน่อย สั้นมันถือองค์ลงครับ นี่ครับของน้องบิ๊กเนาะครับ น้องบิ๊กมันแลนใส่แต่หุ่มเห็ดโตเคยเก็บครับผม นี่เป็นเห็ดเผิงเหลือง เห็ดลินม้า แล้วก็เห็ดเผิงเขาครับผมนี่เผิงเขาครับ หมอนี่ได้เห็ดไปได้กินครับ นี่ครับ นี่ครับพออีกแล้วครับเป็นเห็ดกอเนาะครับผม เห็ดกอทั้งนี้สิดอกบ่ค่อยแดงครับแต่ว่าดอกงามครับผม
ชมพู่
ดอกสีชมพูครับ นี่ครับผม
ตัวนี้ ดอกพญาเอาก่อน ตัวนี้โอ้มันแล้วแต่ขา เอาขา
ขาบ่เอาดอกทิมเลย
เอาบ่
นี่ครับมาครับอีกดอกนึงครับผม นี่ครับ พอป่ะพี่ ตัวเห็ดกอไปเบิ่งผมนั่น
อืม มันก็ยอม
นี่ครับผมสองดอกครับ สวยๆครับผม โอ้ยดีใจจากเห็ดละโงกบ้านเศร้าอยู่ครับ เคยเก็บอยู่ครับโดนๆเก็บเถื่อนะครับแต่ว่ามาเถื่อนี้มาได้หมู่หนึ่งครับ ดีใจแห้งเมื่อวานได้ดอกจูมครับผมมื้อนี้ได้ ดอกงะ ดอกงะแบบงะสุดยอดแห้งครับงะเป็นตะยานแห้งครับผม มาครับหาต่อครับผมครับ เห็ดเผิงกระเบาหรือเห็ดเผิงข้ามนะครับ ครับผมนี่ครับ สังเกตง่ายๆเลยขาสีสีชมพูครับแล้วดอกสีคือ สีคืออันมากระเบาสุกครับผม นี่ครับ
จับสีสัน
ถ้าเขาจับมันจะเป็นสีฟ้าครับนี่ครับ เห็ดเห็ดเผิงข้ามเห็ดเผิงกระเบานะครับถ้าเขาจับแห้งจะเปลี่ยนสีครับผม ครับหาต่อครับผม นี่ครับผมพอเห็ดข้าไล่แล้วครับหรือเห็ดเผิงไว้เนาะครับ ครับเก็บครับ
เอาไว้ก็ให้เฮ้ย
เขาไข่ไงบ่
ไม่พอดี
นะครับ นั่นแหละครับจัดเลย อุ้ยของแดงครับ พ่อพี่น้องอุ้ยเฮ็ดบานนี่จะเป็นดอกงามใบผักบุ้งเอ้ยใบผักบุ้งครับผมว่าสิบ่บอกบ้านแล้ว หลุดปากครับ
ปลาแตกเด้อปลาแตก
เดี๋ยวคงดิ
นี่ครับ
นี่ครับ
ที่
มาพอของคนหมาครับผม
คนหมานคนหมาน โอ้ยขาครับ
ตายครับ
สุดยอดทั้งขา
ผู้หนึ่งพอผู้หนึ่งมาน้ำกลนมาพอเนาะครับเอาครับปาดครับ อภินิหารขาครับผมโพดโพโลมาโลมาตัดครับ
นี่นะ นี่เฮ็ดเฮ็ดละโงกกับฟุกมาจังไดพุ่น
ครับมาครับใส่อีกดอกหนึ่งครับ ตายพ่อพี่น้อง ซ้ำนี่โปรตีนครับผม ซองเบิ้งอันพี่ ครับ
ไม่กูเสีย เฮ็ดอัน
เอากระตามา
น้ำแป้งดอก
ไม่กูเสีย
ครับผม นี่ครับผม
มันนั่นดีใจพอได้เฮ็ดจนเสดอถิ่มใหม่แล้ววะ
ครับผม นี่ครับพอเฮ็ด ข้าวแป้งหรือว่า เฮ็ดข้าวดินครับผม ดอกนี้ออกในโพนครับแต่คัน เฮ็ดไข่หลังสีเขียวแล้วก็ดอกนาครับผมแต่ว่านี่เป็นเฮ็ด ข้าวแป้งเฮ็ดข้าวดินครับครับผม นี่ครับผมไม่ต้องกันมีดก็ได้ก็ ยื้อกันก่อน นี่ครับผมน้องพี่พอครับผม น้องพี่กับมันหมานครับมือนี้ นี่ครับผม สุดยอดครับไปครับหาต่อครับผม อืม นี่ครับ พอให้ข้าไล่จุ่มหนึ่งครับตั้งน้ำกันเลยครับ นี่ครับผม มันหมานครับมือนี้ อุ้ยสุดยอดครับเสียงครับครับสวยครับ นะครับเห็ดขี้กระเดือนรังแตกครับผม แต่ว่าเขานิยมกินนะครับเขาว่ารสชาติมันแสบแต่ว่าผมกับบ้านเคยกินครับผมยาน ครับผม
หน้าตาไม่ชวนกินซะเหลือเกิน
เห็ดน้องพี่ครับผม
โอ้โหมันสีตาเตียงเลย
ครับมันมันครับ นี่ครับผมเก็บเห็ดเผือกคาไล่ครับผม มันมันครับมือนี้ ครับผม นี่ครับ เฮ้ยเห็ดละโงกครับ สุดยอด เก่งครับผู้หาพอนี่ <laughs> ครับผม
พี่พี่
นี่ครับผมพอให้เผือกคาไล่ครับผม สองดอกครับผมเอาครับ มันมาครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ความน้ำเด้อครับบ่าวคอมสิพยายามหาคลิปลงให้เนาะครับ นี่ว่าสิบอกลงคลิปแล้วครับมื้อนี้แต่ว่า ย่าน เอฟ ซี ทั้งหลายบ่ได้เบิ่งครับผมคือฮอดหลายครับ ก็เลยหาคลิปเนาะครับ ฉันหาคลิปผมมื้อนี้ ครับ เฮ็ดเผิงข้างล่างครับสวยๆครับ มุขเขาพากันพอครับผมแต่ความบ่พอครับ บ่เป็นหยังนะครับขอแค่ให้ พี่น้องทั้งบ้านได้เบิ่งครับผม ครับ มันเหมือนครับผมมือนี้ มาตัดขาให้หน่อยพี่ นี่ครับผมเห็ดเผิงเหลืองครับผม หรือเห็ดเผิงข้าวตำนะครับ นี่ครับผม ครับขอบคุณครับ หลวงพี่สายตัดนะครับ <laughs> สายตัด ตัดรถนะครับบ่แม่นตัดเห็ด ครับผม พอสองดอกครับผมหาต่อครับ แม่นเขาเจ้าพอเห็ดละโงกบ่ครับเขาห้องกันแตกคือโคมอยู่ครับ นี่ครับ สวยๆครับผม ผม พอเห็ดเผิงเหลืองครับ สองดอกครับดอกใหญ่แห้งครับผม ครับเก็บครับ ปาดขาครับผม มื้อนี้ผมมาได้เห็ดอยู่ครับผมนี่ครับ พอแต่น้องครับผม ข้าแต่ถ่ายคลิปนะครับครับมันหมานครับผม ตามมา ครับผม โปรโมทเห็ด น้องพี่นะครับเห็ดชนิดนี้ตอนเป็นจูมขายโลละสองร้อยครับผม ครับแต่ถ้าบานออกมากะโลร้อยแปดสิบโลละร้อยห้าสิบครับผมแล้วแต่ขนาดครับ มีรสชาติอร่อยครับผม เนื้อสัมผัส แน่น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 แบบแน่นๆครับผม นี่ครับผมพอดอกหนึ่งครับผม อย่าปากคนอยู่แถวนี้ ครับผม นี่เหลืองครับผม สวยๆครับ มันมันครับวันนี้ นี่ครับผมมาพอให้ลิ้นหมาสองดอกครับ เอาหักจ่อย ครับผม แจ้งนะครับ ครับผม หาเรื่อยๆครับ พอแล้วครับดอกหนึ่งครับ สองดอกครับ นี่ครับผม
เช่นเนี่ยอีหมา
แมน มาบาน นี่ครับ เห็ดจุข่าบ่ครับ ก็บ่ขุนเห็ดอันนี้ ครับเก็บโลด มาเด้อครับเก็บเห็ดนำกันครับผม
พ่อนี่ดอก
หืม เอาไปได้น้ำไป ครับผมเก็บเห็ดอยู่เดี๋ยวกำลังสีน้ำไป ครับผม
เก็บแล้วบ่
คิดอะไรเนี่ย นี่หมา
กูก็ว่าเห็ดลิ้นหมาคือกันวะ ครับผมผมก็บ่ฮู้เห็ดหยังเนาะครับ
อืม
แต่ว่าก็น่าสิแม่นเห็ดลิ้นหมาแต่ว่าขาต่ำครับผม อาจสิมีสิทธิ์ไปเห็ดเผิ้งหวานก็ได้ครับ ต้องซิมครับผม ต้องบิซิมซะแล้ว เพื่อความแน่ใจนะครับ ครับผม นี่ครับผม ดอกนึงครับ เห็ดอีเหลืองครับหรือว่า เห็ดตับเต่าครับผม ครับพออีกแล้วครับผมครับ มาเก็บกันม่วนๆครับผม นี่ครับผม ดอกนี้สวยครับ ครับผม ครับหาต่อครับผม เห็ดหอมนี่ออก ยังมันทีเนาะครับ เห็ดยังออกบ่เต็มทีครับผมฝนไปพี่น้อง เจอแล้วครับผม ของแท้ครับ ดอกนึง นี่ครับผม ดอกที่สองครับเบิ่งขาครับผม ใหญ่แห้ง ครับผม นี่ครับอีกสองดอกครับผม ดอกที่สี่ครับผม สี่ดอกครับ โอ้ดอกใหญ่งามแม่งครับผม ขอบคุณครับ มันหมานครับผม